สวัสดีค่ะทุกคนนิ่มเองนะคะ วันนี้นิ่มพาทุกคนมาเดินถนนทรงวาดคนเยอะมากนะคะวันอาทิตย์ มาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรหรือเปล่า <laughs> แวะถ่ายมุมไหนดีเนี่ย ที่นี่คือมุมถ่ายรูปคือเยอะมากทุกคน ไป เสื้อ ในนี้น่ารัก คนเยอะนะคะนิ่มก็เลยต้องแบบถ่ายหน้าตัวเองนะ นี่เดี๋ยวให้ดูร้าน ออยสเตอร์ เฮ้ยร้านนี้น่ารักมากทุกคนร้านนี้น่ารักมากเอ้ย ถ่ายตรงนี้ดีกว่าไม่ คลิปนี้จะดูรู้เรื่องไหมอะทุกคน คือแบบ คนมันเยอะมากประมาณนี้ ข้างใน กำลังต่อแถวถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวนิ่มจะถ่ายมุมนี้ทุกคน ถ่ายวิดีโอให้หน่อย อันเนี้ยโทรศัพท์ โอ้โห โอ้ยน่ารักมาก มันน่ารักมาก
นี่ตรงผ้าม่านเนี่ย
อันนี้กี่บาทอ่ะ320จานเล็กๆปะเราออกไปข้างนอกกันเถอะทุกคน กันค่ะทุกคน
His name is George. Your name is George? Shall we take one together?
มาดูกันว่า ของแพงจริงไหม วันอาทิตย์ตอนเย็นนะคะทุกคน คนก็เลยแบบเยอะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายรู้เรื่องไหมหรือว่า โอ๊ยเหม็นบุหรี่ ฮะ อะไร ไม่รู้ว่าจะถ่ายรู้เรื่องไหม ถ้าอันไหนที่มันเห็นหน้าคนชัด หรือว่าเห็นคนเยอะเกินไปนิ่มก็จะตัดออกนะคะ อันนี้ก็เดินเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รถก็เยอะมากทุกคน ทั้งคนทั้งรถเยอะสองข้างทางเลย อ่ะทุกคนหน้านี่แปลกๆไปนะคะ เพราะว่าไปตัดหน้ามาจึงหนึ่งร้านเวียดนาม ดูข้างในนี้ละกันเผื่อเจอร้านอะไร นี่เราเดินเข้ามาในซอยเล็กๆเฮ้ยคาเฟ่น่ารักนะ เจอคาเฟ่น่ารัก ตรงนี้เหรอ
เนี่ยตรงเนี้ยมีคนเยอะๆเอาไหม
อ๋อ คนเยอะ จะรอไหมล่ะ อันนี้ร้านเค้กเหมือนร้านเมื่อกี้เลยอะ ทุกคนตรอกนี้คือสไตล์เวียดนามมาก เหมือนไปเวียดนามแต่นี่ไม่เคยไปนะ <laughs> เป็นซอยแบบนี้ เดินเข้ามา เล่นๆ ถ้าไม่มีอะไรเราก็เดินออกแค่นั้น เผื่อมันเจอร้านน่ารัก จะแวะไหม ว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่นิ่มมาทรงวาดนะ นิ่มเคยมาแบบ 1-2 ปีที่แล้วแล้ว ตอนที่สมัยที่เขาฮิตแบบ ที่มาถ่ายกับป้ายอะไรสักอย่างอ่ะ นี่มาตอนนั้นคือร้านยังไม่เยอะขนาดนี้ คือถ้าใครจำได้อ่ะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาอ่ะฮิตมาขาย เอ้ย ฮิตมาถ่ายรูปกับร้านที่เป็นปืนฉีดน้ำอ่ะ นี่มาช่วงสมัยนั้นแหละ แล้วก็เพิ่งได้มาตอนนี้นะคะ ใช่น่ารักมาก นี่ เอาจริงฟิลฝั่งนู้นเหมือนอยู่ต่างประเทศมาก เค้ก อันนี้ก็ไม่แพงนะ ใครที่ไม่เคยมาต้องมา <laughs> เพราะว่ามันน่ารัก สมัยก่อนตอนที่นิ่มมาคือเขาใช่เขามาฮิตถ่ายกับป้ายนี้แหละ ป้ายนี้แหละ
แล้วก็ถ่ายมา
ฉันไม่ต่อคิวถ่ายนะ ปึ๊บ อยู่ที่ร้านเปากงกง เอาไส้ครีม อยากกินขนมจีบด้วย ขนมจีบกุ้ง 3 ไส้ครีม 1 เอาอะไร
สับ
หมูสับ หมูแดงเหรอ เอาหมูสับนะ
ไม่ทานนี่เลย
ของหนูเอา เปาไส้หมูสับ แล้วก็ครีมค่ะ แล้วก็ขนมจีบกุ้ง บริการเสิร์ฟนะคะ ได้ไปนั่งหน้าบ้าน เพราะว่า จริงๆร้านเขา โอ้ มีร้านนะทุกคน ร้านเขาอยู่ด้านใน โอ้ว้าว ร้อนๆเลยอะ ทุกคนตอนนี้ออกจากร้านมาแล้วนะคะ ฝนตกหอมอะเนาะ หอมมาก โรงกลั่นเนื้อ อันนี้คือร้านอะไรอะน่ารัก อุ๊ย ร้านแบบแกรมมาก คนแบบเยอะมากอันนี้เข้าไปดูไหม ไม่เข้าอ่ะ
เข้าไปดู
ปะอันนี้เข้าไปดูดีกว่า ขอถ่ายตรงอันนี้ได้ไหม
ได้ประตูอ่ะ
แนะนำนะคะ ถ้าใครจะมาคือต้องแต่งตัวแบบสีสันนิดนึงทุกคน ไปเราต้องไปทางนี้ใช่ไหม โห ร้านนี้น่ารักจัง เดินเข้าไปในนี้ไหม ไปไหม ไปเข้าไปดู เดิน โอ้โห ซอยนี้นะ ทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ปิดไปกับฉากข้างหลัง โอเค ไปแล้วนะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ 1,000 Subscribe เราจะไปต่างประเทศกัน